สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีพูค่ะคุณผู้ชมขานะคะ เรามีนัดกันนะคะข่าวนางงามข่าวอักษรย่อนะคะ แล้วก็ข่าวบันเทิงนะคุณผู้ชมนะคะ ก็มาอัปเดตกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงแรกของเรานะผู้สนับสนุนของเรานั่นก็คือ Miss Earth Thailand นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคุณผู้ชมนะคะ เราคัดสาวงามได้ สิบหก คนสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว จัดโดยดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์นะคะ เจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจม แล้วก็เจ้าของโรงแรมเอ็นซิรินะคะ นางงาม Miss Earth ตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไปเก็บตัวกันนะคะที่โรงแรมเอ็นซิรินะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมาย เดี๋ยววันที่ สิบสอง นี้นะคะ พี่เต๋าจะต้องเข้าไปสอนด้วยเช่นเดียวกันกับพี่โก้ธีรศักดิ์นะคะ แล้วก็วันที่ สิบสี่ นะคะ เราก็จะเดินทางกันไปที่พัทยาลัน ไปพัทยานะคะเพื่อที่จะไปถ่าย portrait ชุดว่ายน้ำนะคะ ที่ทะเลเมืองไทยนี่นะครับพัทยานะคะ แล้วก็พักผ่อนแล้วก็เที่ยวที่พัทยา Miss Earth กิจกรรมของเรามีเยอะนะลัน ส่วนใหญ่จะเป็นเที่ยว นะคะ คุณได้เงินหมื่นหนึ่งจากเราในสิบหกคนนะคะคุณเท่านั้นไม่พอนะคะ คุณยังได้เที่ยวด้วยนะคะ ได้กินได้เที่ยวแล้วก็ถ้าเกิดเที่ยวในเมืองไทยไม่ต้องห่วงเลยเพราะด็อกเตอร์น้องเนี่ย กินแต่ของดีนะคะนะคะ เราก็จะไปกินอาหารทะเลกันนะคะสำหรับน้องๆที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายนะคะ เราถ่ายทอดสดผ่านทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็สปอนเซอร์ชุดว่ายน้ำของเรานี่ก็ได้รับเกียรติจากแบรนด์สิริวัณวลีด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจสาวงามแต่ละคนที่คุณเชียร์ด้วยเช่นเดียวกัน ปีนี้เราหวังมงใหญ่นะคะ เราไม่หวังมงรองแล้ว เราอยากได้มงใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเบื่อที่จะเป็นมงรอง ก็ติดตามกันได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคุณผู้ชมนะคะ ส่วนใครจะลงโฆษณาก็ติดต่อผ่านพี่เต๋าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าจ่ายดีก็ได้เป็นคณะกรรมการด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะมากันที่เวทีอีกเวทีหนึ่งหนึ่งในพันธมิตรของเรานะคะ ยกแรกมาแล้วนะคุณผู้ชมนะคะ แต่งตัวเหมือนกันเดะนะคะทำกิจกรรมเหมือนกันเดะเลยนะคะสำหรับ Miss Universe Philippines นะคะนั่นก็คือเขาเรียกว่าเพื่อนแค้นแสนรักนะคะเพื่อนแค้นแสนรักนะคะฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะเขาก็ ดังในเรื่องของนางงาม แล้วก็ต้องยอมรับว่านางงามฟิลิปปินส์นะคะหรือว่าแดนพันเกาะเนี่ยนะคะก็มีความสวยมีความสามารถมีความอดทนนะคะ ปีนี้นะคะเราก็ทราบกันดีว่าเธอได้สาวผิวสีมาประกวดนะคุณผู้ชมนะคะ ก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะเป็นภาพกิจกรรมในกรุงมะนิลานะคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งมะนิลาเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเราก็เคยไปตอนสมัยทำมิสเอิร์ธเนาะสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็มีเยอะแยะมากมายนะคะนะคะก็ทำนะคะแล้วก็ถ่ายกันแบบสนุกสนานเยอะแยะมากมาย ก็จับมาเทียบกันกับน้องโอปอลสุชาตาของเรานะคะสีชุดคล้ายกันเลยเนาะสีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ดูเหมือนว่าฟิลิปปินส์เนี่ยคนนี้จะตัวเล็กนะ จะเป็นสาวไซส์เล็กนะคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งโอปอลเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ รูปร่างจากที่จะเป็นคณะกรรมการรูปร่าง สิบ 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 นะคะ ไม่ห่วงเรื่องรูปร่างนะคะ ภาษาไม่ห่วงนะคะสำหรับโอปอลดิฉันไม่ห่วงภาษาไฟแลบค่ะ แล้วก็สมองนะคะดิฉันก็ไม่ห่วงนะคะ ผู้หญิงคนนี้สมองไวเก่งฉลาดนะคะ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ลูกสาวเริ่มเริ่มสนุกแล้วนะคะ เพราะว่าความเครียดความไม่ enjoy ออกจากชีวิตเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ก็คือเป้าหมายของเธอก็คือคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สปีนี้นะคะที่เม็กซิโกนะคะ เตรียมใจเตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆนะคุณผู้ชมขาเพราะว่าปีนี้คุณอาจจะได้ดีใจก็ได้ เพราะมีสิทธิ์อยู่นะ เพราะเห็นติดโพลหลายโพลอยู่นะคุณผู้ชมนะคะ ข้ามมาในการประกวดผู้ชายกันต่อคุณผู้ชมนะคะ ในเอเชียบ้านเราเนี่ยนะคะที่มันดังๆในการประกวดเวทีผู้ชายแบบเอาดังแบบดังแบบดังเลยเนาะมีแค่สองประเทศนะลัน Mister Korea นะคะแล้วก็มิสเตอร์เวียดนาม เพราะว่าสองประเทศนี้เราก็ต้องยอมรับนะคะว่าผู้ชายหน่วยก้านเขาดีแล้วเขาหล่อจริงนะคะแล้วก็ body สวย แล้ว underwear ที่ใส่เนี่ยมักจะไม่ใส่อะไรเสริมเข้าไปที่เป้า นี่เราพูดกันแบบตรงๆนะคะ นี่กับคุณผู้ชมนะคะผู้ผ่านเข้ารอบออดิชั่น Mister International Korea สองพันยี่สิบสี่ นะคุณผู้ชมนะคะ ก็มีผู้ผ่านเข้ารอบนะคุณผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนว่าเวทีนี้เนี่ยนะคะ real ไม่มีอะไรยัดเลยนะคะ ไม่เหมือนเวทีบ้านเราลัน เอาแผ่นอะไรไม่รู้มายัดตรงเป้า เวทีนี้เขาไม่ยัดนะคะ แล้วใส่ underwear หลักๆเขาไม่ขาวก็ดำแต่ส่วนใหญ่จะเน้นหนักไปทางสีขาวบางๆ แล้วเดินออกมานะคะ รูปร่างดี เราก็ต้องยอมรับนะคะว่าผู้ชายเกาหลีเนี่ยอ่ะมันก็ taste คนไทยเนาะทั้งผู้หญิงผู้ชายเห็นไหมคะคุณผู้ชมขานะคะ body หุ่นนะคะ ผิวสีแทนหน้าตาน่ารัก แล้วก็ underwear ไม่มีอะไรเสริมเลยนะคะ ไม่มีอะไรเสริมใน underwear เลยนะคะ คือเขา real จริงๆ พี่เต๋าจะดูการประกวดนี้มา สี่ห้า ปีแล้ว real มากๆเลยนะคะ และผู้ชายเกาหลีที่มาประกวดที่เมืองไทยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าส, สเปคคนไทยอ่ะหน้าตาดีน่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วเดินออกมานี่เขาไม่อายเขาไม่เขินนะเขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะคะ การใส่ underwear สีขาวนะคะ แล้วก็ชอบตรงที่ว่าไม่ใส่ไม่เสริมเหมือนมิสเตอร์เนี่ยเวียดนามอ่ะลันมิสเตอร์เวียดนามเขาก็ไม่ใส่เสริมไม่ใส่ซับเลยนะคะเขาเดินออกมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็ผู้ชายเวียดนามก็จะเป็น taste ของคนไทยด้วยก็จะน่ารักน่ารักนะคะ หล่อก็คือหล่อชิบหายเลยนะคะเออหุ่นดีก็ต้องยอมรับว่าหุ่นดีมากนะคุณผู้ชมขานะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะผู้ผ่านเข้ารอบนะคะในการออดิชั่น Mister International Korea สองพันยี่สิบสี่ นะคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งก็จะไปส่งต่อหลากหลายเวทีอย่าง Mister International Mister Global ของแม่ปุ้ยด้วยนะคะ Mister Supra Man of the World นะคะ Man Hot Star แล้วก็ Mister อะไรเนี่ย มิสเตอร์อะไรสักอย่าง Mister Friendship เหรอ Mister Friendship นะคะเออนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่ละคนเขาก็มีเวทีให้ไปเนาะมี สี่ห้า เวทีเวทีผู้ชายตอนนี้ก็กำลังบูมในเมืองไทยก็มีหลายมิสเตอร์นะคะแต่ว่าคนไทยเนี่ยจะแพ้เกาหลีตรงที่เรื่อง body เราเล่น body เราส่วนใหญ่ในในแบบเราบ้านเราเนี่ยจะเน้นแบบ body ยังไม่ยังไม่สวยอะ body ไม่สวย body ไม่ชัด นะคะหน้าตาน่ะมันสู้กันได้ส่วนสูงสู้ได้แต่ body บ้านเราจะไม่ค่อยชัดแต่บ้านเขาอย่างเวียดนามหรืออย่างเกาหลีเนี่ย body ชัด body ชัดภาษาอังกฤษไฟแลบแต่ว่าเกาหลีบางทีก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ อืมนะคะแต่หุ่นเขาว่าหุ่นก็ก็สามารถที่จะพาตัวเขาเข้ารอบได้แล้วนะคุณผู้ชมขานะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะสำหรับการประกวด Miss Earth Thailand นะคะปีนี้ดรน้องบอกเลยว่าปักธงว่าอยากได้มงใหญ่ ดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์เจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจมบอกเลยว่าอยากได้มงใหญ่ไม่อยากได้มงรองแล้วเบื่อมงรองนะคะเราจะไปประกวดกันนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านทางช่องวันสามสิบเอ็ด เราได้สาวงามมาทั้งสิบหกคนนะคะสิบหกคนที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยได้ pocket money เก็บเก็บไว้ในกระเป๋าแล้ว หนึ่งหมื่น บาทนะคะพร้อมได้เที่ยวฟรีเมืองพัทยาด้วยนะคะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมนะคะของร้านเพชรสิริไทยเจมด้วยของดรน้องนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคุณผู้ชมนะคะร่วมไลค์ร่วมแชร์นะคะแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะสำหรับการประกวด Miss Earth Thailand นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้า ช่วงหน้านะคะ แฉ ดาราหนุ่มหล่อนะคะเรียกชายแท้มาใช้บริการสุดท้ายชายแท้วิ่งออกมาจากห้องมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ